สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ยังอยู่กับเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ผมจะพาไปทำความรู้จักกับ Microsoft Copilot ซึ่งเป็น เอ ไอ จากบริษัท Microsoft นั่นเองนะครับ สำหรับระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ก็ดูเหมือนว่าทาง Microsoft ก็จะให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็มีการปล่อย Microsoft Copilot ออกมาให้ใช้บน Windows สิบ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าตัว Copilot เองนั้นก็จะมีให้ใช้บน Windows สิบเอ็ด แล้วก็ในชุดของ Office สามหกห้า นะครับ ซึ่งก็จะมี Copilot ให้ใช้ทีนี้ผมสังเกตมาวัน สอง วันว่าบน Windows สิบ ของผมเนี่ยมี Copilot ปรากฏขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจผมบอกก่อนนะว่าผมไม่แน่ใจว่าจะใช่ Copilot แท้ๆหรือเปล่า แต่เพียงแต่ว่าเอาละเขาปรากฏขึ้นมาแล้วให้เราใช้ง่ายแล้วเนี่ย ก็เลยอยากจะลองใช้ดู ซึ่งความเป็นจริงแล้ว Copilot นั้นสามารถทำงานได้บนโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นั่นก็คือ Microsoft Edge นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าจะลองดูนะครับคุณถ้าคุณถ้าหากว่าคุณใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ นะ คุณลองดูไปที่ช่อง Search ทางด้านล่างที่บอกว่า Type here to search ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพปรากฏอยู่เนาะเราลองเมาส์ไปชี้หรือไปคลิกนะครับ เขาปรากฏหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาคุณมองหาคำว่า Ask Copilot แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Microsoft Copilot ขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับเขาเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อย่าง Microsoft Edge ขึ้นมาให้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือว่าเข้าสู่ระบบนะครับ โดยการเข้าสู่ระบบนั้นก็จะใช้อีเมลที่เป็นของทาง Microsoft นะครับ ผมได้เตรียมเอาไว้แล้ว และผมก็อยากจะบอกคุณว่าอีเมลของ Microsoft นั้นมีนามสกุลค่อนข้างหลากหลาย แต่ที่ใช้งานกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือ Hotmail เอาต์ลุก ดอท คอม อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาอีเมลตรงนี้ไปเข้าสู่ระบบ โดยการคลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็วางอีเมลเข้าไปนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณพิมพ์สดนะครับ คุณก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มที่มีชื่อว่าปุ่มถัดไปนะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปครับ หลังจากใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ ก็คลิกไปที่ปุ่มที่มีชื่อว่าลงชื่อเข้าใช้อ้าวผมยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาขออภัยด้วยนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนภาษาแล้วก็ทำการใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ ลงชื่อเข้าใช้เข้าใช้ค้างไว้หรือไม่ตอบว่าไม่ใช่นะครับ โดยส่วนใหญ่ผมจะทำแบบนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง และขณะนี้ผมได้เข้ามาสู่ในส่วนของ Copilot เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า Copilot นะครับ คู่หู เอ ไอ ประจำวันของคุณ ขยับลงมาทางด้านล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของคล้ายๆกับคำสั่งสำเร็จรูปที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ ถ้าเราอยากจะรู้อยากจะลองว่าใช้คำสั่งไหนเป็นอย่างไร เราก็สามารถคลิกเลือกไปที่คำสั่งนั้นได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมอยากจะพาคุณลงมาดูทางด้านล่างกันก่อนนะครับ สามารถเลือกสไตล์การสนทนาได้การทำงานของ Microsoft Copilot นั้นมีความเหมือนเหมือนกับ เอ ไอ จากหลาย ๆ ค่ายไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Google Gemini Copilot ก็เป็น เอ ไอ ในลักษณะแบบนั้นก็คือทำงานด้วยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เป็นหลัก แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลของค่ายนั้น ๆ อย่างถ้าเป็น Google Gemini หรือว่า Google Bard เราก็เข้าด้วย Gmail ถ้าหากว่าเป็น ChatGPT ก็แล้วแต่ว่าเราใช้อีเมลอะไรสมัครเอาไว้ก็เข้าด้วยอีเมลอันนั้น แต่ว่าถ้าเป็น Microsoft Copilot นั้นเราก็ต้องเข้าด้วย Account ของ Microsoft ก็จะเป็น Hotmail ก็จะเป็น outlook dot com นะครับ หรือนามสกุลอื่น ๆ ที่ทาง Microsoft Support หรือว่าเคยสร้างเอาไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเลือกสไตล์การสนทนาจะมีคำว่าสร้างสรรค์ยิ่งขึ้นนะครับ จะมีคำว่าสมดุลยิ่งขึ้น จะมีคำว่าแม่นยำยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆลองเลือกดูก็ได้นะครับ ทีนี้คำถามถามอะไรฉันก็ได้นะครับ ก็สามารถพิมพ์คำสั่งตรงนี้ก็คือพร้อมนั่นเอง แต่ว่าจะเห็นว่า Copilot นั้นค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปได้นะครับสมมุติว่าเราถามตัวของ Microsoft Copilot ว่า สมมุติว่าเราอยากกินห่อหมกนะครับ เราอาจจะบอกว่าอ่ะลองหาสูตร เขียนสูตรห่อหมกให้หน่อยอ่าเขียนสูตร เพื่อทำห่อหมกอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter ไป หรือว่าคุณจะคลิกที่ไอคอนเครื่องหมายจรวดทางด้านหลังก็สามารถทำได้นะครับ ตอนนี้ Copilot เขาก็จะทำการเขียนสูตรสำหรับทำห่อหมกนะครับให้กับเรานะครับ ก็จะมีส่วนผสมนะครับต่างๆที่ค่อยๆไล่ลงมา จะเห็นว่าลักษณะการทำงานของ Microsoft Copilot นั้นจะค่อนข้างคล้ายๆกับทางตัวของ ChatGPT นะครับ ก็คือจะค่อยๆพิมพ์ค่อยๆพิมพ์ออกมา แล้วก็ฟอนต์ก็มีขนาดใหญ่ดูง่ายนะครับ อันเนี้ยใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ก็อย่าลืมนะครับ คุณต้องมี Microsoft Account เอาไว้ไม่ว่าจะเป็น Hotmail หรือว่า outlook dot com อันนี้เป็นลักษณะการทำงานของ Microsoft Copilot ซึ่งคุณก็จะเห็นว่าก็ไม่ได้แตกต่างไปจาก ChatGPT ก็ไม่ได้แตกต่างไปจาก Google Gemini เลย เราอยากจะหยุดใช่ไหม เราหยุดได้ครับ คลิกหยุดการตอบสนองตรงนี้ได้เลย เรามาดูกันต่อครับ ความสามารถของอ่า Microsoft Copilot ในการสร้างภาพผมยกตัวอย่างนะ เช่นผมอยากได้ภาพอดอกกุหลาบ เราก็พิมพ์ไปเลยครับคำว่าสร้างภาพดอกกุหลาบ สีแดงอ่าเราเราระบุแบบนี้ได้เลยแล้วคุณสังเกตนะ ผมพิมพ์ prompt หรือว่าพิมพ์คำสั่งเป็นภาษาไทย เขาก็จะไปจัดการให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทาง Microsoft Copilot เองนั้นค่อนข้างทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับ ว่าถ้าหากว่าเราเลือกที่จะใช้ เอ ไอ ในการทำงานเนี่ย ตัว Microsoft Copilot เองเนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะเขียน prompt เพื่อหาข้อมูล หรือว่าจะเขียน prompt เพื่อสร้างรูปภาพนะครับ เขาขับเคลื่อนโดย DALL-E ทรี นะครับอ่ะพอได้ภาพแล้วก็ลองคลิกเข้าไปในภาพก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับภาพชอบใจดาวน์โหลด เอาไปใช้ก็คุณก็ต้องอ่านข้อกำหนดของทาง Microsoft ก่อนนะว่าเอาไปใช้งานในลักษณะไหนได้บ้างตรงเนี้ยผมยังผมยังไม่ได้อ่านมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าจะพามาดูว่าจะทำให้คุณรู้จักกับ Microsoft Copilot ก่อนว่า Microsoft Copilot นั้นมีอะไร แล้วเดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ก็จะก็จะได้มานำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมให้ถ้าหากว่าคุณสนใจในตัวของ Microsoft Copilot นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเข้าใช้งานในระดับหนึ่ง อันนี้บน Windows สิบ ผมเชื่อว่าบน Windows สิบเอ็ด ก็สามารถที่จะเข้าใช้งาน Microsoft Copilot ได้ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ในส่วนของ Windows สิบเอ็ด นั่นเองก็เลยยังไม่มีตัวอย่าง ต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการใช้ Microsoft Copilot อีกวิธีการหนึ่งนั่นก็คือคุณเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อย่าง Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นคุณก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ด้วย Microsoft Account หรือว่าอีเมลของ Microsoft สามารถคลิกเข้าไปที่มุมบนซ้ายมือได้มีรูปคนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็เลือกอีเมลที่คุณใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย อาจจะคลิกที่ Sign to Sync Data ด้วยนะครับ เพื่อให้ข้อมูล sync กันถ้าหากว่าคุณใช้บนอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากเราเข้ามาสู่ระบบเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเราปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ตัวของ Microsoft Copilot ได้จาก สอง ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เรานำเมาส์ไปคลิกก็จะปรากฏในส่วนของ Copilot ขึ้นมา จะมีให้เลือกเป็นแชทนะครับ เป็น Compose เป็น Insight อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งการใช้งานก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็มีตัวเลือกสำหรับการเลือก option ต่างๆ แล้วก็ช่องสำหรับใส่ prompt อยู่ตรงนี้สำหรับการตั้งค่าภาษานั้นอาจจะต้องเข้าไปปรับปรุงปรับแต่งในส่วนของการตั้งค่ากันเล็กน้อย เพียงแต่ว่าตรงนี้ผมพาเข้ามาให้ดูก่อนนะว่าโอเคแหละ Microsoft Copilot น่าจะเข้าจากตรงนี้ได้อีกนอกจากเข้าในส่วนที่ได้ยกตัวอย่างไปในตอนแรกแล้วนะครับ ทีนี้ Microsoft Copilot ยังเข้าตรงนี้ได้อีกในส่วนของ ช่องค้นหาเว็บทางด้านหลังมีปุ่มที่ชื่อว่า Copilot เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่เปิด Copilot ได้เลย เราจะเห็นว่า Microsoft Copilot ก็ปรากฏขึ้นมาครับ โดยมีแท็บปรากฏขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็สามารถใช้ Microsoft Copilot ได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ แล้วคุณไม่สามารถหา Copilot ได้จากตรงนี้ คุณก็เปิดโปรแกรม Microsoft Edge ของคุณขึ้นมา เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลของ Microsoft ให้เรียบร้อย แล้วคุณก็เลือกใช้เอาครับว่าคุณจะใช้ Microsoft Copilot จากตรงไหนนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ